H T E C H ครับ HTECH ผมอ่านถูกไหม บริษัท Halcyon เทคโนโลยีจำกัดมหาชน อ่านผิดขออภัยนะครับ แฟลตชีตครับ สินค้าอุตสาหกรรม วัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักรเนาะ จ้างผลิตและจำหน่ายเครื่องมือตัดเฉือนโลหะที่ทำมาจากเพชรสังเคราะห์ อืม สำหรับใช้ในการผลิตชิ้นงานที่มีความเที่ยงตรงสูง อืม หลายอย่างเหมือนกันนะ หลายอย่างเหมือนกัน ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบิน โอ้ อุปกรณ์ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ อืม เหมือนเป็นงานแบบยากๆนะครับ คนอื่นจะหาทำยากเหมือนกันนะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ HTECH ครับ โอ้ รายย่อยถือ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอะไรดี รายใหญ่เป็นบุคคลครับ ไทย ดี วี อาร์ อยู่อันดับสองเลยนะ อืม แล้วก็เป็นบุคคลหมดเลยครับ บุคคลหมดเลยนะ งบการเงิน HTECH หนี้สินรวม สี่ร้อยหกสิบสาม ล้าน สินทรัพย์รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้าน ก็ถือว่ายังหนี้ไม่เยอะครับ กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน ห้าสิบเอ็ด ล้าน หกสิบสี่ ล้าน มาแผ่วช่วงปี หกสอง เนาะ มาแผ่วช่วงปี หกสอง กำไรลดลง แต่ไม่ติดลบนะครับ อืม เริ่มทรงตัวแล้ว เริ่ม ห้าสิบเอ็ด หกสิบสี่ นะครับ อาร์ อี ห้า นะ มีปันผลด้วยนะ ขนาดเขากำไรลดลงนะ ก็อย่างว่าครับ กำไรลดลง ไม่ได้กำไรติดลบ ถูกไหมนะครับ มุมมองของงบก็ ถ้าเขากลับไปกำไรอีกรอบได้ หรือว่าไปทรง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 ตัวแถวแถว แปดสิบ ล้าน ร้อยล้าน มุมมองก็จะเริ่มเป็นดีนะ มุมมองจะเริ่มเป็นดีนะครับ งบก็ ก็ยังโอเคอยู่ครับ ในระดับหนึ่งเนาะ หนี้น้อยนะครับ หนี้น้อยด้วยนะ ดูกราฟ HTECH ครับ ราคาปัจจุบัน ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน สามบาทสี่สิบ ตังค์ ห่างกัน สอง บาทไหม ดูภาพรวม โอ้ย อืม ดุดีครับ เข้าตลาดประมาณปี สองพันแปด สองพันเก้า ครับ เคยทำฐานไว้บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ครับ และ ขึ้นไปห้าบาทแปดสิบห้าสตางค์เนาะ แล้วลงมาปรับฐานอีกรอบหนึ่ง บาท แปดสิบหกสตางค์ครับ แล้วทีนี้กลับขึ้นไป ลงมาทำฐานเนี่ย เขาไม่หลุดบาทยี่สิบเก้าไง โอกาสที่สะบัดแรง จึงขึ้นไปสิบสองบาทเจ็ดสิบตังค์ สมัย HTECH สิบสองบาทผมก็อยู่นะ ผมก็อยู่นะ ติดตามอาจารย์จากช่อง YouTube อืมขอบคุณครับ เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะ แต่จากสิบสองบาทเจ็ดเนี่ย พอเห็นสิบสองบาทเจ็ดปุ๊บไม่เห็นสิบสองบาทเจ็ดอีกเลยเนาะ หลังจากสิบสองบาทเจ็ด จึงกลายเป็นขาลงที่รุนแรงครับ ลงมาปรับฐานที่บาทสิบหกสตางค์ โอเคเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะครับ จบรอบไม่สวยนะ HTECH อ่ะคือจบดุมากจบหลุดทุกแนวรับเลยแล้วมาทำฐานใหม่ ที่บาทสิบหกสตางค์ครับ เราจึงตีเส้นเทรนเส้นกดจากสิบสองบาท เจ็ดสิบ ลงมาเลย บาทกว่าๆเนี่ย นะครับ ปรับเป็น day ย่อกัน จัดทรงเส้นด้านบนก่อน เลื่อนไปครับ เพื่อให้วิ่งไปหาบาทกว่าๆอ่านี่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 เห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วดูด้านบนนะมันค่อมอะไรป่ะไม่ค่อมเห็นไหม นะครับ อ่าประมาณนี้ครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า HTECH เนี่ยขึ้นประมาณ นี่ สองบาทกว่าๆสองบาทกว่าๆนะ ประมาณนี้อืม ประมาณนี้ แต่เส้นสองร้อยวันบอกว่านี่เขามาอยู่แถวนี้นี่นี่มาอยู่แถวนี้นี่นี่นี่ ประมาณสักสามบาทไป สามบาทสามบาทนะครับเส้นสองร้อยวันบอกสามบาท แหมบอกช้ากว่าห้าสิบตังค์เองนะครับ เนี่ยครับ ต้นเทนแต่ถามว่าตรงนี้ต้นเทนไหม ก็ไม่ต้นเทนจ๋าแต่ก็ยังต้นเทนอยู่ เพราะว่า ดอยเขาไกลมากนะครับดอยเขาไกลมากนะครับ พูดจาไม่สุภาพอีกแล้ว ราคาสูงสุดมันอยู่ไกลประมาณนี้ ถามว่า HTECH จะไปต่อไหม HTECH เนี่ย เห็นไหมครับมันติดต้านนี้อยู่ เห็นไหมมันชนลึบย่อเลยย่อตัว ติดต้านนี้อยู่ แปลว่าคนที่ติดตัวเนี้ย เทขายในช่วงนี้เพราะเห็นว่าติดลบน้อยลง คนที่ติดเขาไม่ได้ติดแถวแถว ห้าหกบาทหรอกครับเขาติดหลักสิบไปแหละ แต่เขาเห็นว่ามันติดลบน้อยลง ไอ้พอร์ตของหุ้นตัวเนี้ย เขาก็เลยเออแบ่งขายมั่งไว้เพื่อไปเข้าตัวอื่นประมาณนี้นะครับ แนวรับใกล้สุดของ HTECH อยู่ สี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์ครับ มีใกล้กว่านี้นะ ใกล้กว่านี้ก็ ห้าบาทสิบห้า ประมาณนี้เลย มันก็คือโลของแท่งเทียนอันเนี้ย อืม โลของแท่งเทียนอันเนี้ยนะ แท่งเทียนปัจจุบันเลยนะครับ แนวรับถัดมาที่ไม่ควรหลุดจะเป็น สี่บาทห้าสี่ และ สี่บาทเจ็ดสิบสอง ครับ ไม่ควรหลุดนะ คือเขาทำฐานตรงเนี้ย แล้วเบรกขึ้นไป อืม ก็ไม่ควรหลุดลงมานะครับ แนวต้านแรก แนวต้านแรก HTECH จะเป็นตรงนี้ ห้าบาทเจ็ดสิบ กับ ห้าบาทแปดสิบห้า ผ่านให้ได้เจอกัน หกบาทยี่ นะครับ ถ้าผ่าน หกบาทยี่ ไปได้ ผมว่าตรงนี้ไม่น่าผ่านยากนะ อาศัยตลาดแบบ ตลาดแบบดีๆหน่อย ตลาดน่ารักน่ารัก อะไรประมาณนี้ โอ้โห แต่ตรงนี้เยอะครับ ตรงนี้เยอะจัง เดี๋ยวนะ เนี่ย เนี่ย หกบาทยี่เนี่ยต้องทำลายกำแพงนี้ให้ได้ก่อน ต้องเอาของคืนจากคนกลุ่มนี้ให้ได้ก่อน สมัย สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมเนี่ย นะครับ ถึงจะมองใบนี้ได้นะครับ ถึงจะมองไต่ระดับขึ้นไปได้ แนวต้านนะ นี่ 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 หุ้นยอดฮิตนะมาก่อนตัวเนี้ยบอกให้ หุ้นยอดฮิตบวกกับยอดดอย ของผมถ้าโค้ดไม่สะกิดป่านนี้ผมก็ดอยไปละ คือเราจะต้องมีโค้ชที่จริงใจในการสอนนะครับ นะ คือบอกเรื่องจริง ไม่เอามโน ไม่เอามโนนะ นะครับ แล้วก็สอนแบบจริงๆ ไม่ต้องการอะไรตอบแทนมาก อืม นะครับ อยากจะอยากตอบแทนก็ตอบแทนเองนะครับ ไม่ต้องรอให้บอกอะไรประมาณนี้ อืมโอ้ยเลี้ยงข้าวแกก็ดีใจแล้วนะครับ เป็นน้ำใจ เป็นน้ำใจ ถามว่าแกมีตังค์ไหมแกมี มีมากกว่าผมอีกนะครับ สรุปแผน HTECH ครับ แนวรับ ห้าบาทสิบห้า ตังค์ สี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ สี่บาทห้าสิบสี่ สตางค์ ไอ้ สี่ห้าสี่ กับ สี่เจ็ดสอง เนี่ยเป็นแนวรับหลังพิงฝานะ คือไม่ควรหลุดแล้ว เอาความรู้สึกผมเนี่ย ตามเทตามกราฟเนี่ย อ่าเห็นไหมคุณขึ้นย่อถูกไหม นี่นะ มาจากตรงนี้นะ ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ คือสุดๆก็ไม่ควรหลุดแท่งเนี้ยครับ จะย่อมานะ แต่มันก็แหล่เยอะไป ความรู้สึกผมนะ ก็ย่อมาแค่นี้ก็พอเนี่ย ไม่ต้องหลุดสี่บาทห้าหรอก โอ้โห จะลงมาถึงสี่บาทมันก็เสียทรงไง เสียทรงใช่ไหมเนี่ย ลงมาประมาณเนี้ยไม่เสียทรง เสียทรงไม่เสียทรงดูไง คือมันต้องตีเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลไว้ครับ เนี่ยมันต้องตีแบบนี้ไว้ คือเสียทรงคือมันจะหลุดอะ ทรงมันขึ้นดีๆเห็นไหม ถ้ามันหลุดสี่บาทห้ามันก็เลยแบบ เสียทรงว่ะ อะไรประมาณนี้ โอ้ย อธิบายไงดีวะเนี่ย นะ เสียทรง เสียทรง แนวต้านแรก ห้าบาทเจ็ดสิบ ห้าบาทแปดห้า หกบาทยี่ ถ้าคุณผ่านกองนี้ได้นะ โอ้โห HTECH วิ่งหูตูบอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ HTECH จะวิ่งขึ้นแรงนะครับ ผ่านตรงนี้ได้ก่อน เพราะว่าคนตรงนี้ก็คงมีอยู่บ้าง ที่ติดนะ คุณเคยไหม รันกำไรจนขาดทุนอ่ะ อืม เขาเข้าตรงนี้ เขาเข้าถูกแล้วนะ ในราคา หก ห้าหกบาทเนี่ย ห้าบาทปลายๆกับหกบาทเนี่ย แต่รันจนไปตรงนี้ครับ แล้วก็มาขายทิ้งในราคาเดิม งงไหม ปัญหาคือเขาไม่รู้ไง ว่าจุดขายอยู่ไหน คุณเคยเป็นไหม พี่ในกลุ่มผมเคยเป็นนะ รันกำไรจนเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ แล้วลงมาขายเท่าทุน เพราะเขาไม่รู้ไงว่าจุดขายตรงไหน ถูกไหม คือคุณต้องรู้จุดขายด้วย คือเฮ้ยมันขึ้นไปสูงสูงสูง เมื่อวานมีพี่ในกลุ่มถาม ว่า ว่าจุดขายมันคืออยู่ตรงไหน ถ้าเกิดหุ้นมันสูงจัดๆ ผมก็เลยบอกว่าถ้าสูงจัดๆนะ แล้วเส้น ยี่สิบ วันมันห่างจากราคาเดิมนั้นมากนะ ให้ปรับเป็นเส้น สิบ วัน ให้ปรับเป็นเส้น สิบ วัน จะได้หนีทัน ประมาณนี้ เพราะบางทีมันดูแนวรับแนวต้านมันจะมองแบบว่า แนวรับแนวต้านมันเตี้ยลง แต่มันยังไม่หยุดหลุดเส้น ยี่สิบ วันนี่หว่า แต่ถ้าเกิดเราไปขายทิ้งตรงหลุดเส้น ยี่สิบ วันเนี่ย เราอาจจะขาดทุนกำไรเยอะไง ถูกไหม หรือเราอาจจะหนีดอยช้าไป อะไรประมาณนี้ครับ เล่น สิบ วันก็ได้ เส้น สิบ วันก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ เฮเทกผ่าน หกบาทยี่สิบ ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันแถวนี้ เจ็ด บาทกว่าๆ แล้วก็แถวนี้ครับ ลุ้นไป แต่ช่วงนั้นตลาดก็คงพีคกันละ ถ้าเกิด HTECH หลักสิบได้นะ ตลาดก็คง โอ้โห ทะลุเกิน พันเจ็ดร้อย แล้วมั้งครับ อืม แต่หุ้นตลาดเมลเนี่ย บางตัวนะ บางตัวไม่สนใจตลาด ขึ้นสวนแบบงงๆอ่ะ อืม คือเขาไม่ได้สนใจตลาดครับ เขาไม่ได้เป็นหุ้นที่ ที่กองทุนถือ เขาถือเองครับ เขาถือเอง เขา เขาสร้างกำไรเอง อืม เขาไม่เกี่ยวอะไรกับตลาดเท่าไหร่ เขาก็สามารถขึ้นได้ตาม pattern แล้วก็ ประสิทธิภาพของ งบ สะท้อนราคาออกมาประมาณนี้เนาะนะครับ ผมไม่รู้ว่า FC ทุนเท่าไหร่นะครับ วางแผนออกด้วยนะ ถ้ามันหลุด สี่บาทห้า สี่บาทเจ็ด เนี่ย มุมมองมันจะเสียทรงนะ แต่ถามว่างบดีไหม ไม่ออกดีหรอก แต่ไม่ได้แย่เลย ไม่ได้แย่ หนี้ก็น้อย แค่กำไรมันลดลงเฉยๆ มันอาจจะมีแบบว่างานของเขาครับ มันเป็นงานเฉพาะ ที่ผมดูงานของ HTECH มันเป็นงานเฉพาะไง งานเฉพาะเนี่ยมันจะมี มันจะมี volume จำกัด คือมันไม่ได้ทำแบบบึ้มบึ้มบึ้มตลอด มันไม่ได้เป็นปัจจัยของทุกโรงงานที่ใช้ มันจะเป็นสิ่งบางสิ่งที่ ใช้เฉพาะจุด มันก็อาจจะไม่ได้งานแบบ มากมายเหมือนผลิตของทั่วไป ไม่ได้ผลิตขนมเข้าใจไหม ไม่ได้ผลิตขนมที่ทุกคนกิน เออ อันนี้เขาผลิตชิ้นส่วน ที่มันมุมมองที่ก็ยากก็ยากนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าชิ้นส่วนของเขาที่เขาทำของ HTECH เนี่ย ผมว่าแต่ละชิ้นราคาสูง ราคาสูงกำไรก็น่าจะดีประมาณนี้นะครับ HTECH ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ ใครเอาหมาไปปล่อยวัดที